Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Never gave up.
สนับสนุนโดย ฟอร์ด พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD อีกแล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง BRUNO FORD Channel ของผมนะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคันในความพิเศษเลยนะครับที่ผมจัดให้กับคุณลูกค้าเลย แต่ก่อนจะไปรับชมยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ของผมไปด้วยนะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลย มาครับคุณลูกค้านะครับวันนี้ผมพาคุณลูกค้ามาเจออีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะครับกับแคมเปญพิเศษที่ผมจัดให้เลยนะครับกับเจ้าข้างหลังผมคันนี้เลยครับเป็น Ranger นะครับ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ หก เอ ที นะครับราคาค่าตัวตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณลูกค้า รับฟังดีๆเลยนะครับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้กับคุณลูกค้าเจ้านี้เลยนะครับสดๆร้อนๆเลย ท่านใดนะครับไม่อยากเจอดอกเบี้ยผมให้เลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวด เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่คุณลูกค้าท่านนี้เลือกอีกหนึ่งอย่างครับที่ผมจัดให้ คุณลูกค้าท่านนี้เลือกเป็นฟรีชุดแต่งแบบนี้รอบคันเลยครับท่านใดสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม ครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูครับว่าแคมเปญที่ผมจัดให้กับคุณลูกค้าท่านนี้ที่เลือกในออปชั่นฟรีชุดแต่งรอบคันแบบนี้จับยัดอะไรลงไปบ้างนะครับหล่อลงตัวสวยงามขนาดไหนเห็นไหมครับสีต้องทองคุณลูกค้าท่านนี้ผมบอกได้เลยครับว่ามีรสนิยมมากนะครับนานๆจะเจอคุณลูกค้าเลือกอสีของล้อแม็กลายนี้สักทีแล้วบอกได้เลยครับพอจับยัดเข้าไปในเจ้าสีขาวหล่อลงตัวมากครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลย มาครับคุณลูกค้ามาดูออปชั่นนะครับที่ผมจัดแคมเปญให้กับคุณลูกค้าท่านนี้นะครับในรุ่น ดี บี แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ หก เอ ที สี่ ประตูกระบะ สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับของทาง Ranger เรานะครับกับราคาค่าตัวที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับซิงเกิลเทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ หก สปีดนะครับแล้วก็ตัวขับสองนะครับจะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้ถึง สี่ โหมดด้วยกันนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่าความพิเศษนะครับที่ผมจัดให้ในแคมเปญชุดนี้นะครับที่ผมจัดให้เลยนะคุณลูกค้าสังเกตอย่างแรกเลยครับตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะครับที่ฝากระโปรงตัวนี้โรงงานจะไม่มีมาให้นะครับผมมีการแถมให้คุณลูกค้าไปนะครับในส่วนของตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger พร้อมกับ นี่เลยครับชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ คำว่า FORD สีดำหยาบนะครับทรง Raptor นะครับพร้อมกับไฟสิวนะครับ minimal light สามจุดสีส้มนะครับที่จับยัดเข้าไปในกระจังหน้าชุดนี้นะครับพร้อมกับนี่เลยนะครับ ชุดสเกิร์ตนะครับทรง Raptor ที่มีให้กับคุณลูกค้านะครับในโปรโมชั่นชุดนี้ที่ผมจัดให้เลยนะครับและยังไม่พอครับความพิเศษสุดๆจะอยู่ในด้านข้างแล้วครับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังรับฟังคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับความพิเศษสุดๆในโปรโมชั่นและก็ชุดแต่งที่ผมเสิร์ฟเข้าไปในเจ้าลูกค้าในเจ้า ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้กันครับไปรับชมเลยมาครับคุณลูกค้ามาดูในด้านข้างก่อนเลยนะครับสิ่งที่เห็นอย่างที่ผมบอกครับคันนี้มีการตกแต่ง part Raptor รอบคันไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้านะครับสเกิร์ตด้านหน้าคิ้วซุ้มล้อก็เป็นทรง Raptor เห็นไหมครับว่ามีความใหญ่นะครับแล้วก็ริ้วรอยการต่อต่างๆเข้ามุมสวยงามนะครับใช้งานได้จริงนะครับและความพิเศษกิมมิคของคันนี้เลยครับนี่เลยครับรองเท้าคู่ใหม่นะครับเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับสีทองลายเขากวางนะครับของแบรนด์ A Vampire Offset ศูนย์นะครับเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว รัดมาด้วยยางนะครับ เอ ที นะครับเป็นยางซูแม็กไทนะครับขนาดยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะครับทับ ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับซึ่งเป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว ผมบอกได้เลยนะครับว่าจัดชุด Happy Meal ตัวนี้เข้าไปนะครับเลี้ยวก็ได้นะครับ dump ก็ดีไม่มีติดครับคุณลูกค้าใช้งานได้จริงนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับไม่ชอบในเรื่องเสียงนะครับผมบอกได้เลยว่า อย่าเล่นนะครับยางชนิดนี้มันจะมีเสียงให้ได้ยินบ้างนะครับถ้าคุณลูกค้าชอบในสเปคประมาณนี้ fitment ประมาณนี้นะครับแต่ไม่ชอบเสียงผมจะแนะนำให้เล่นยาง เอช ที ก็คือยางตระกูลเดียวกับที่ติดมากับตัวรถนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการความโหดดุดันของลายดอกยางนะครับแต่ไม่ได้ต้องการเน้นลุยมากยาง เอ ที ก็เหมาะครับแต่อาจจะต้องแลกกับเรื่องเสียงที่มีเข้าไปในห้องโดยสารบ้างเล็กน้อยนะครับคุณลูกค้ามาครับมาเดินดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับในส่วนของด้านข้างกระจกนะครับก็จะให้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับพับแบบ manual นะครับปรับบานกระจกแบบไฟฟ้าพร้อมสกู๊ปด้านข้างคำว่าเทอร์โบนะครับที่บ่งบอกเลยว่าเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับราวบันไดเหยียบมีมาให้นะครับเป็นชิ้น พี วี ซี ผิวดำหยาบกันลื่นนะครับผมฟิล์มนะครับที่คุณลูกค้าท่านนี้เลือกไปนะครับผมจัดให้เลยครับเป็นฟิล์มแบบเซรามิกนะครับขนาดฟิล์มความเข้มเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้าท่านนี้ชอบมืดๆครับไม่ชอบแดดอ่ามาครับแล้วความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมบอกได้เลยที่จัดให้เจ้าคันนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ คันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเลียนแบบ Raptor ทุกอณูนะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับสติกเกอร์ด้านหลังก็เลียนแบบ Raptor นะครับบอกแล้วว่าคันนี้นี่ยก Raptor มาใส่ใน ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส เลยครับคุณลูกค้ามาดูความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยู่ในด้านหลังกันว่าคันนี้พิเศษอย่างไรมาครับคุณลูกค้าไม่พูดไม่ได้ครับความพิเศษสุดๆเลยสำหรับคันนี้ผมบอกแล้วครับว่าเลียนแบบ Raptor มาทุกอย่างผมจัดแถมไปให้เลยครับคุณลูกค้ากับเจ้านี่เลยครับ ปกติไฟด้านหลังนะครับของ ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะครับจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับแต่คันนี้มีการปรับเปลี่ยนนะครับเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับเป็น แอล อี ดี ทั้งเส้นเลยนะครับคุณลูกค้านี่เห็นไหมครับไฟถอยไฟผ่าหมากไฟหรี่ไฟเบรก แอล อี ดี หมดนะครับยกเส้นผมแถมให้เลยนะครับและนี่ครับ เพื่อให้เหมือนที่สุดนะครับสำหรับตัว ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้นะครับเลียนแบบ Raptor ให้เหมือนที่สุดนะครับติดตั้งตัวหนังสือคำว่า Raptor ด้วยเห็นไหมครับคุณลูกค้านี่ใส่ตัวหนังสือด้วยนะครับเป็นตัวนูนนะครับตัวนี้เป็นตัวนูนนะอ่าจะเป็นตัวคล้ายๆอะคริลิกทรง Raptor เลยนะครับเป็นตัวนูนเป็นสีเทากาไฟนะครับตัดกับสีตัวรถเห็นเด่นชัดมากนะครับท่านใดที่ไม่ได้ติดตามหรือเป็นสาวกของ Ford นะครับเห็นแวบๆเนี่ยคิดว่าคันนี้เป็น Raptor แน่นอนเลยนะครับผมมั่นใจเลยและความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับไม่พูดไม่ได้อยู่ด้านหน้าเลยครับมาดูเลยนี่ครับเห็นไหมใส่ปลายท่อนะครับคุณลูกค้าเป็นแบรนด์ เอช เค เอส นะครับปลายคาร์บอนด้วยนะครับอันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เป็นคาร์บอนแท้นะครับคุณลูกค้าตัวนี้เป็นคาร์บอนแท้นะผมบอกเลยนะครับคุณลูกค้าท่านนี้เอาทุกอย่างให้เหมือน Raptor ที่สุดนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านใดสนใจนะครับต้องรีบแล้วครับกับโปรโมชั่นนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดหรือจะเป็นฟรีชุดแต่งนะครับผมจัดให้เลยครับเพียงแต่คุณลูกค้าทักมาหาบรูโน่ได้เลยครับเดี๋ยวบรูโน่เสกให้ครับคุณลูกค้า โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาดูนะครับเจ้า ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเลียนแบบ Raptor ทุกอณูผมใช้คำนี้เลยนะครับท่านใดนะครับสนใจรุ่นนี้อยู่และอยากจัดนะครับในชุดออปชั่นนะครับ การแต่งตัวแบบนี้นะครับยังไงโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดจากฟอร์ดพระประแดงครับเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและแคมเปญดีๆที่ผมนำมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง BRUNO FORD และคุณลูกค้าที่เห็นคลิปนี้กันอย่างเป็นประจำสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ